งาน U Expo Smart City จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองในวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ค่ะ และงานก็จะมีไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ภายในงานจะมีการจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการ SME OTOP กว่า 700 ราย ใครที่ยังไม่มีของขวัญปีใหม่เก๋ๆต้องห้ามพลาดค่ะ งาน U Expo Smart City ที่อีสานใต้ 2018 ครั้งที่ 1 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ค่ะ เป็นความร่วมมือกันของหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน โดยได้เตรียมจัดงานจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จากโซนอีสานใต้ทั้ง 6 จังหวัด เพื่อผลักดันผู้ประกอบการ SME แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้ง 6 พื้นที่ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาภายในงานก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น การเสวนาจากนักพูดชั้นนำแฟชั่นโชว์ การสาธิตการประกอบอาชีพจากกลุ่มชุมชนต่างๆ นิทรรศการผ้าพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่น และก็นิทรรศการ Smart City Startup Innovation ด้วย
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราพา SME ที่อยู่ภายใต้โครงการที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยออกสู่การขายจริงนะครับ ก็เป็นเรื่องท้าทายมาก เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่ ใหญ่ระดับชาติที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนเลยนะครับ และโดยเฉพาะอุบลเราเองเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นกันมาก ก็ถือว่า ปลุกเมืองอุบล นะฮะปลุกอีสานใต้ จริงๆก็คือปลุกประเทศไทย ให้ทุกส่วนได้รู้ว่าเอกชน จับมือกับรัฐบาลและร่วมกันเดิน มันจะประสบความสำเร็จได้ดีขนาดไหน
โดยงานนี้เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าในระดับฐานรากให้มีการขยายตัวจากรายได้จากการจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้ รวมทั้งเป็นการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทางการค้าการลงทุน เชื่อมโยงธุรกิจเข้าหากันอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ การจัดงานในครั้งนี้มีผู้ประกอบการ ผู้ผลิตสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชน ศูนย์ราชการ และก็หน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมจำนวนมาก
ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดนะนอกเหนือจากที่ว่าได้มาสนุกสนานมาดูโชว์มาดูการแสดงมาซื้อขายสินค้า แต่เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาจะได้เห็นว่า พวกเรา ชาวอุบลราชธานีและชาวอีสานใต้ เรามีอะไรดี เรามีสินค้าอะไรที่หลากหลาย เรามีภูมิปัญญาอะไร เราสามารถผลิตอะไรได้บ้าง ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาสินค้าเหล่านี้นี่อาจจะอยู่ในกรอบเล็กๆ อยู่ในชุมชน ยังออกไปไม่กว้างเท่าไหร่ การจัดงาน U Expo ครั้งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแน่นอนละ ทุกผู้คนจะได้รู้ว่า อุบลมีอะไรดี สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนการซื้อขายมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมัน อันนี้เราก็ยังไม่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญนะ ส่วนสำคัญคือให้โลกรู้ว่าเรามีอะไร
สำหรับผู้ที่สนใจจะเดินทางไปเที่ยวชมงาน สามารถไปจอดรถตามจุดจอดรถต่างๆ ทั้งที่ตลาดใหญ่ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคาร วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ที่นี่ก็จะมีรถรับส่งมาที่งานตลอดทั้งวันค่ะ และที่พิเศษสุดถ้าท่านใดได้ลงทะเบียนผ่านเพจของ U Expo ภายในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ ก็จะได้เสื้อที่ระลึก และสามารถไปรับได้ที่หน้างานในวันที่ 21 ธันวาคม ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาค่ะ 4 หน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุน 6 จังหวัดอีสานใต้รวมพลังกว่า 700 ผู้ประกอบการ SME จะมารวมตัวกันในงาน U Expo Smart City ค่ะ ผู้ที่สนใจอย่าลืมชม ชิมช็อป เพราะเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก